รอ้ขาอจะลงนเอาปันีนเดียุนะครับนะครับนนาปนานาเรือครับตัวแทเรืองอวิกิรกาประกอบพ่ีวข้อด้วยระัแลครับเพวท่านประธานครับ